สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ บิ๊กโจ๊กลั่นฟังไม่ขึ้นไอซ์อ้างซื้อยาไซยาไนด์กำจัดสัตว์มีพิษจ่อเรียกตัวมาสอบสวนเผยคดีแอมไซยาไนด์คืบหน้าไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าสอบปากคำแอมในเรือนจำแล้วเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม หกหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร.ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีแอมไซยาไนด์ร่วมกับทีมสืบสวนสอบสวน คลี่คลายคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าความคืบหน้าทั้งหมด สิบห้า คดี จากการประชุมฝ่ายสืบสวนสอบสวนมีความคืบหน้าไปมาก พยานหลักฐานมีช่องโหว่เหลือไม่เยอะแล้วและยืนยันได้ว่าพยานหลักฐานขณะนี้มัดตัวแอมได้อย่างแน่นอน ส่วนในวันที่ หก พฤษภาคมตนจะไม่เข้าไปที่เรือนจำแล้วเพราะเจ้าตัวไม่รับสารภาพ ซึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ยืนยันว่าพยานหลักฐานมีเพียงพอแล้ว ส่วนทนายความจะทำอย่างไรก็ว่าไป และไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่าสู้คดีไม่ได้ ตอนติดคุกทนายคงไม่ได้ติดด้วย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าการที่แอมขอพบทนายซึ่งระบุว่าเป็นบุคคลที่ไว้ใจนั้นไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะตนไม่ได้รอตรงนี้เนื่องจากมีการรวบรวมพยานหลักฐานไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะให้การหรือไม่ให้การยังไงก็ไม่มีประโยชน์ สุดท้ายเขาจะจำนนกับหลักฐานพวกนี้เอง ส่วนที่มองว่าทนายมีความพยายามจะช่วยเหลือแอมทุกคดีนั้น เท่าที่ทราบทนายกับแอมเป็นเพื่อนกันและสนิทกันมากอยู่แล้ว การจะว่าความให้ลูกความก็ไม่ผิด ทนายจะว่ายังไงก็ให้เขาว่าไป พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าช่วงวันหยุดให้ทุกฝ่ายไปทำงาน ซึ่งกำหนดการประชุมอีกครั้งวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบแปด นาฬิกา เพื่อไล่ดูพยานหลักฐานของฝ่ายสืบสวน และวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม เวลา สิบ นาฬิกานัดประชุมฝ่ายสอบสวน เพื่อนำพยานหลักฐานทั้งหมดมารวมกันซึ่งยืนยันได้ว่าคดีนี้มีความรัดกุมรอบคอบและเก็บรายละเอียดได้หมด วันนี้อย่าคิดว่าแอมไม่ได้อยู่ด้วย ช่วงตายแล้วจะเอาผิดไม่ได้ วันนี้อย่าคิดว่าแอมไม่ได้อยู่ด้วย ช่วงตายแล้วจะเอาผิดไม่ได้ เพราะมีการเชื่อมโยงไทม์ไลน์ทั้งหมดว่ามาเจอกัน โดยไม่จำเป็นต้องมีภาพการมาเจอกันก็ได้ และการรู้จักกันก็สามารถไล่ความเชื่อมโยงได้หมด ซึ่งเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคที่แอมไม่ได้คิดเอง แต่มีตำรวจบอกให้แล้วตำรวจคนนั้นต้องรู้เรื่องสอบสวน แต่จะตัดช่วงเวลาไหนออกไปก็ตาม ก็ยังคงมีร่องรอยเหลืออยู่ ส่วนแจ้งข้อกล่าวหาหรือออกหมายจับพันตำรวจโทวิทูล รังสีวุฒาภรณ์ อดีตรองผกก.สอบสวนสภ.สวนผึ้ง อดีตสามีแอม เพิ่มเติมอีกหรือไม่นั้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่าวันนี้ตำรวจกำลังหาหลักฐานและรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ หากเพียงพอเมื่อไหร่จะขอศาลอนุมัติหมายจับส่วนคำถามที่สังคมคาใจว่าอดีตสามีแอมจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าแอมเอาเงินมาใช้หนี้และเอามาจากไหน สามถึงสี่ ล้านนั้น วันนี้ตำรวจตรวจสอบได้ทั้งหมดแล้วสำหรับประเด็นของดาราสาวไอซ์ปรียดาที่สั่งซื้อไซยาไนด์ทางออนไลน์โดยอ้างนำไปกำจัดสัตว์มีพิษในบ้านนั้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเรื่องนี้ฟังไม่ขึ้น แต่คงต้องเรียกมาสอบปากคำก่อน และในวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมเชิญผอ.กรมโรงงานมาให้ข้อมูลและรายละเอียดในการนำเข้าไซยาไนด์และข้อมูลบริษัทที่นำเข้าทั้งหมดด้วยว่าแต่ละบริษัทมีวัตถุประสงค์ใดในการนำเข้ามาบ้าง ซึ่งวัตถุประสงค์หลักคือการนำมาศึกษาวิจัยและนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ แม้ไม่ได้ระบุว่าห้ามจำหน่ายแต่วัตถุประเภทนี้เป็นวัตถุควบคุม จึงต้องมาดูว่าคนครอบครองว่ามีความผิดหรือไม่และบริษัทต่างๆมีความผิดหรือไม่แล้วเจ้าหน้าที่รัฐคือกรมโรงงานอุตสาหกรรมบกพร่องหรือไม่ หากพบว่าบกพร่องต้องดำเนินคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าหลังจากนี้ต้องเร่งแก้ไขระบบการชันสูตรพลิกศพที่ต้องทำงานร่วมกับกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขต้องไม่ใช้ดุลพินิจแล้ว แต่ต้องมีมาตรฐานที่แน่นอนในการชันสูตรพลิกศพโดยไม่ใช้เพียงแค่ความพึงพอใจของญาติและแพทย์ชันสูตรเหมือนเดิม ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ